พระเอกดังใจปล้ำมาก มอบทองรับขวัญหลาน หลุยนุ่น ความรู้สึกของหลุยส์สกอตที่มีต่อนุ่น รมิดา ภรรยาสุด love ในรายการตีท้ายครัว โดยป๊อกโคสวิทเพื่อนสนิทเผยตอนไปญี่ปุ่นเมื่อสองปี เดินอยู่กับหลุย ขณะนุ่นเดินอยู่ข้างหน้า แล้วหลุยก็พูดชื่นชมภรรยา เพราะอย่างนี้ไงกูถึงรักนุ่น อดทนมาก ทำอะไรก็ได้หมด กูถึงชอบไง เพื่อนถึงกับบอกรู้สึกกูเป็นตัวอะไรเนี่ย มาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย ด้านหลุยอธิบายว่าก่อนหน้านี้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนเขาก็ไปด้วยตลอด เขาก็ลุยด้วย ผมปีนเขานุ่นก็ขึ้น เวลาเดินเขาก็ไม่บ่น เหมือนเดินตอนนั้นที่ญี่ปุ่น เดินทั้งวันเมื่อยมาก แต่นางก็ยังเดินไม่บ่น โอภัคจิราพิธีกรกล่าวว่า คลั่งรักมากกว่า พี่ก็เดินเก่งนะ ผัวยังไม่เห็นชมเลย โดยป๊อกเมาส์อีกว่า นุ่นโชคดีสามีเขา support ทุกอย่าง อยากได้อะไรสองคนนี้จะไปด้วยกัน หลุยจะคอยเบรกนุ่นไม่ต้องซื้อ นุ่นก็จะมาบอกป๊อก บอกหลุยหน่อยต้องซื้อนะ ผมก็ต้องลากหลุยไป หลุยก็บอกไม่เอาแพง นุ่นก็ให้ลากไปซื้อเสื้อผ้าหลุย ให้เพื่อนช่วยพูดให้ ด้านเกรทวรินทร์เพื่อนสนิทเมาเพื่อนบ้างว่า ตอนไปฝรั่งเศสกับเขานานแล้ว เขาบอกเลยว่าคนเนี้ยใช่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องการดูแลหลุย เขาที่สุดกับคนนี้แล้ว เขาเหมาะสมกันในการดูแลกัน ขณะที่โอชื่นชมพูดถึงแฟนตัวเองลับหลังน่ารักดีเนาะ โดยป๊อกยังเมาเวลาหลุยอยู่กับนุ่น เพิ่งไปกินข้าวมาล่าสุดก๊วนใหญ่ๆ โต๊ะใหญ่ๆ ที่นั่งเหลือเต็มไปหมดเลย เขาจะเลือกนั่งตรงกลาง แล้วก็มีช่องว่างไม่อยู่กับเพื่อน เขาก็นั่งกับนุ่น ขณะที่มดดำคชาภาพิธีกรบอกเกรซจะพูดอะไรกับเพื่อน หลานกำลังจะมา น้องกำลังจะมาแล้ว เกรซประกาศเลย ถ้าสำเร็จออกมา มดดำบอกว่าสำเร็จแล้วไง เกรซประกาศเอาไปเลยทอง จากร้านหวังเงินไทย เจ๊กุ้ง ที่หล่มสักเพชรบูรณ์ ร้านทองผม คุณได้ทองแน่นอน อันนี้เรื่องจริง